ที่
ดีค่ะพี่ๆทุกท่านนะคะมาพบกับน้องชินางสาวชฎพรเพ็งสุวรรณค่ะเป็นนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการนะคะจากศูนย์สุขภาพจิตที่สี่กรมสุขภาพจิตค่ะวันนี้มีความรู้ดีๆในเรื่องของสุขภาพจิตในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี้มาฝากพี่ๆกันนะคะหัวข้อของเรานั้นก็คือการเสริมสร้างความรอบรู้สุขภาพจิตในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะในเขตสุขภาพที่สี่นะคะแล้วก็ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ความรอบรู้ด้านสุขภาพจิตนะคะหรือที่เรียกว่า mental health literacy นะคะหมายความว่าความรู้ความเข้าใจของบุคคลเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตค่ะทำให้บุคคลตระหนักถึงปัญหาสุขภาพจิตและสามารถที่จะจัดการหรือป้องกันปัญหาสุขภาพจิตได้เนาะแล้วก็รวมถึงความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบำบัดรักษาบุคคลที่มีปัญหาสุขภาพจิตด้วยนะคะตลอดจนแหล่งประโยชน์ในการช่วยเหลือบุคคลที่มีปัญหาดังกล่าวด้วยนะคะอันนี้เป็นคำกล่าวของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ความรอบรู้ด้านสุขภาพจิตและพฤติกรรมสุขภาพจิตนะคะอันนี้เรามาดู concept กันง่ายๆเมื่อกี้กรอบแนวคิดของความรอบรู้แล้วใช่ไหมคะอ่ะ mental health literacy หรือความรอบรู้สุขภาพจิตมันก็มีประมาณหกขั้นตอนเท่านั้นเองค่ะขั้นตอนแรกก็คือเข้าถึงข้อมูลและบริการสุขภาพจิตข้อที่สองก็คือเข้าใจเนื้อหาความรู้และบริการสุขภาพจิตนะคะสามก็คือโต้ตอบซักถามนะคะสี่ตัดสินใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพจิตค่ะห้าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็ติดตามผลของตัวเองด้วยนะข้อที่หกก็คือบอกต่อคนอื่นได้หรือเปล่านะคะอันนี้ก็คือเป็น ขั้นตอนของความรอบรู้สุขภาพจิตเนาะแล้วเกี่ยวกับพฤติกรรมสุขภาพจิตล่ะพฤติกรรมสุขภาพจิตที่ดีเป็นยังไงบ้างนะคะอย่างแรกคือจัดการความเครียดได้จัดการอารมณ์เป็นค่ะเนาะต่อไปก็คือดูแลสุขภาพตัวเองได้ไหมค้นหาศักยภาพของตัวเองได้หรือเปล่านะคะมองโลกในแง่ดีเนาะบริหารเวลากับชีวิตได้สมดุลไหมนะคะจัดการกับปัญหานั้นๆได้นะคะแล้วก็การมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นนะคะเพราะว่าบนโลกใบนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวถูกไหมคะเราอยู่กับคนอื่นเรามีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับคนอื่นหรือเปล่านะคะมีการสนับสนุนทางจิตใจให้ตัวเองและคนอื่นไหมชื่นชมตัวเองบ้างไหมคะเนาะเอ่อมองสิ่งที่ดีของคนอื่นบ้างไหมแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้ให้กับคนอื่นบ้างไหมนะคะอันนั้นก็คือพฤติกรรมสุขภาพจิตที่ดีต้องควรที่จะมีประมาณนี้นะคะ สำหรับความรอบรู้สุขภาพจิตในช่วงโควิดนี้เราจะทำยังไงกันได้บ้างมาดูกันเลยนะคะอย่างแรกเลย ค้นหาเข้าถึงข้อมูลด้านการดูแลจิตใจตัวเองค่ะสมมุติว่าเรา ยกตัวอย่างดีกว่าสมมุติว่าเหมือนในสไลด์เนาะมีเรื่องของความเครียด เรารู้สึกว่าตอนนี้เราเครียดมากนะเออแล้วเราจะสามารถที่จะ มีความรอบรู้ในเรื่องของความเครียดได้ยังไง อย่างแรกเลยก็คือค้นหาเข้าถึงข้อมูลด้านการดูแลจิตใจตัวเองถูกต้องไหมคะ พิมพ์เลยใน search ใน Google เลยค่ะว่าเอาเครียดเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราหาไปเรื่อยๆ การหาข้อมูลนั้นข้อมูลจะต้องน่าเชื่อถือด้วยนะคะ ข้อที่สองคือเข้าใจข้อมูลที่ค้นหาหรือเปล่าเนาะ ถ้าเราหาเรื่องความเครียดเนี่ยแล้วเราเข้าใจไหมเวลาเราอ่านเนี่ยเราอ่านได้เข้าใจไหมนะคะ หลังจากนั้นพอเราเข้าใจเข้าถึงข้อมูลแล้วเข้าใจข้อมูลแล้วนะคะ แล้วเราสามารถโต้ตอบซักถามข้อมูลกับผู้รู้หรือแบบเจ้าหน้าที่ได้ไหม เราสามารถพูดคุยได้ไหมว่าเอ้ยสงสัยตรงเนี้ยสงสัยเกี่ยวกับเรื่องความเครียดเอ่อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการความเครียดเนี่ยเราสามารถโต้ตอบกันได้ไหมนะคะ หลังจากนั้นตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจจากอะไรจากข้อมูลที่เราค้นหาจากผู้รู้ที่เราคุยกันเนาะตัดสินใจที่จะเลือกข้อมูลมาใช้แล้วว่าถ้าฉันเครียดฉันจะจัดการความเครียดแบบนี้ในแบบของฉันนะคะ พอตัดสินใจแน่วแน่แล้วปุ๊บเนี่ยก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นคือขั้นต่อไปละ พอเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเช่นการจัดการความเครียดมีหลายอย่างใช่ไหมคะ หายใจคลายเครียดฝึกคลายกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ สติสมาธิถูกไหมคะ ถ้าเราปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วทำให้รู้สึกว่าความเครียดเราดีขึ้นเนี่ย แล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งมีคนที่จะมาแบบปรึกษาเราในเรื่องของความเครียดเราสามารถแนะนำและบอกต่อได้ไหม ถ้าเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้แล้วเราบอกต่อได้ นั่นคือบุคคลต้นแบบที่มีความรอบรู้สุขภาพจิตแล้วก็สามารถดูแลใจตัวเองได้หรือเรียกว่า We People นั่นเองนะคะ โอเค อันนี้เป็นคอนเซปต์เลยนะ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อแรกเลยคือ ค้นหาและเข้าถึงข้อมูลการดูแลใจ ถึงบอกค่ะว่าการค้นหาข้อมูลเราต้องแน่ใจว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดว่าข้อมูลที่น่าเชื่อถือตอนนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ กรมสุขภาพจิตก็มีคลินิกที่เกี่ยวกับเอ่อคลินิกที่เกี่ยวกับสุขภาพใจใน Facebook หรือใน ไลน์ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะศึกษาได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องเป็นจิตแพทย์หรือเป็นหน่วยงานของราชการนะคะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการกังวลใจนี่ search เข้าไปเลยค่ะ เหมือนในสไลด์เนี่ยเนาะ มันก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตในช่วงโควิด ก็คือเราสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นพอเราเอ่อหาข้อมูลแล้วปุ๊บเนี่ย เราอย่าลืมทวนนะคะว่าข้อมูลนั้นเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะคะ หรือเราหาข่าวอะไรก็แล้วแต่เราต้องดูว่าเอ่อข้อมูลไหนจริงข้อมูลไหนปลอมชัวร์ก่อนแชร์เสมอ เพราะฉะนั้นการเข้าถึงข้อมูลสำคัญตรงที่ข้อมูลนั้นถูกต้องไหม เราได้ประโยชน์จากข้อมูลนั้นไหม และข้อมูลนั้นมีที่มาไหมนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ การเข้าถึงข้อมูลอ่ะการเข้าใจข้อมูลที่ค้นหา เหมือนในสไลด์เลยค่ะ เครียดกับซึมเศร้า พี่ๆสามารถแยกออกไหมคะว่าเอ่อเครียดเกิดจากอะไรซึมเศร้าเกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นการเข้าใจข้อมูลที่เราค้นหานั้น เราต้องเข้าใจให้ถ่องแท้เลยค่ะว่ามันมีความแตกต่างของปัญหาสุขภาพจิตยังไง มันมีความแตกต่างของวิธีการจัดการปัญหายังไง เพราะฉะนั้นการเข้าใจข้อมูลที่ค้นหาจะต้องแยกความแตกต่างได้นะคะ ความถูกต้องของข้อมูลจึงสำคัญมากๆเลย และการทำความเข้าใจของข้อมูลหากไม่เข้าใจถามผู้รู้ค่ะ โอเคนะคะ สไลด์นี้นะคะจะเป็นสไลด์ที่น้องชี้เลือกอินโฟกราฟิกของกรมสุขภาพจิตมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ เจ็ด วิธีดูแลใจสู้ไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ พี่ๆลองอ่านดูค่ะว่า เอ่อ ที่อินโฟกราฟิกที่เขาให้มาเนี่ยเราสามารถที่จะอ่านแล้วเข้าใจแล้วเราทำได้ไหมนะคะ เช่นการรู้อารมณ์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราอ่านอินโฟกราฟิกเนี้ยเราสามารถที่จะจัดการกับตัวเองได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ การเข้าใจข้อมูลเนาะ แล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพจิตในระยะโควิดระบาดของสำหรับบุคคลทั่วไป ก็ลองอ่านดูว่าพี่ๆสามารถที่จะเข้าใจเนื้อหาที่เขาให้ไหม ถ้าไม่เข้าใจถามผู้รู้ทันทีนะคะ อันนี้เป็นเว็บสุขภาพใจของกรมสุขภาพจิตนะคะ ไปหาได้นะคะ โอเค อ่ะ อันนี้เอ่อตอนนี้เป็นประเด็นมากเลยก็คือในเรื่องของวัคซีนใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากมีความรอบรู้ในเรื่องของวัคซีน เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูของกรมควบคุมโรคถูกไหมคะ อันนี้น้องชีก็เอ่อ มีภาพให้ให้ดูว่าน้องชีอยากจะรู้ว่าเกี่ยวกับเรื่องของการรับวัคซีน คำแนะนำเกี่ยวกับการรับวัคซีนเอ่อป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นยังไง น้องชีก็โอเคดูละเว็บนี้น่าเชื่อถือแน่ๆ โอเค เป็นเว็บของกรมควบคุมโรคนะคะ หลังจากนั้นก็กดลงไปดู พอกดลงไปดูโอเค มันมีเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะ สำหรับกลุ่มโรคมะเร็ง สำหรับกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ เราก็ลองอ่านดู ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องถามเจ้าหน้าที่หรือถามผู้รู้เหมือนกันนะคะ อืม อยากรู้เรื่องไหน search เรื่องนั้นแล้วก็ต้อง เอ่อ น่าเชื่อถือด้วยนะคะ โอเค ต่อไปก็คือการเล่าและอธิบายข้อมูล ที่ค้นหาได้นะคะ เราสามารถที่จะ เอ่อ คุยกับคนอื่นได้ไหม สื่อสารกับคนอื่นได้ไหมว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราเครียดเนี่ย เราสามารถ เอ่อ สื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดให้กับคนที่แบบ เอ่อ อยากรู้ในเรื่องของความเครียดหรือเปล่า สื่อสารได้ไหม แล้วมีการโต้ตอบซักถามได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจ ถามบุคลากรทางการแพทย์ก็ได้ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้ๆพี่ๆก็คือรพสตก็ได้นะคะ เราสามารถโต้ตอบได้ไหมล่ะนะคะ ต่อไปคือตัดสินใจเลือกข้อมูล พอเราเลือกข้อมูลแล้วว่าเฮ้ย การจัดการความเครียดมันมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ แล้วก็ เอ่อ การ เอ่อ จัดการความวิตกกังวลนะ ต้องจัดการแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีข้อมูลที่น่าเชื่อถือแล้ว แล้วก็ข้อมูลที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ อันนี้มันดีนะ เอ๊ะ อันนี้มันเหมาะกับเรานะคะ ก็สามารถที่จะตัดสินใจที่จะเลือกข้อมูลนั้นได้ เออพอพี่ๆแบบเฮ้ยเราตัดสินใจแล้วนะว่าเราจะดูแลสุขภาพจิตตัวเองดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดตัวเองเพราะว่าตอนนี้รู้ว่าตัวเองเครียดมากไปแล้วนะคะก็คือตัดสินใจแล้วว่าวันนี้แหละฉันจะจัดการความเครียดอ่ะพอตัดสินใจแล้วปุ๊บเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทันทีก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการความเครียดในสไลด์นี้น้องชีก็มีเก้าวิธีผ่อนคลายความเครียดแบบทันใจภายในห้านาทีนะคะอันนี้เป็นสไลด์ของคลินิกของนายแพทย์เจษฎานะคะท่านเป็นจิตแพทย์เนาะเนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะมีการหายใจคลายเครียดใช่ไหมมีการฟังเพลงเบาๆสิ่งที่เราเพลงที่เราชอบอะนะคะมีการออกกำลังกายเออทำไปเรื่อยๆนะคะหัวเราะเออหัวเราะแบบหัวเราะแบบหัวเราะจริงๆอะค่ะเออนะคะทีนี้แล้วก็เออเกี่ยวกับเรื่องของการนั่งสมาธิบางทีเราเครียดมากเราฟุ้งซ่านเราลองอยู่กับตัวเองดูลองกำหนดลมหายใจดูนะคะเออลองแบบนั่งสมาธิดูอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดดูนะคะแล้วก็มีพูดคุยกับเพื่อนหรือเม้าท์มอยกับเพื่อนที่แบบว่าเออรู้ใจหรือแบบว่าคนข้างบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือคุยได้คุยกับคนในครอบครัวได้นะคะหรือไม่ก็เอออยู่กับความรู้สึกปัจจุบันตอนนี้เรารู้สึกยังไงถ้าเรารู้สึกแย่ก็แก้ที่ปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นพอเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยค่ะวิธีแบบเนี้ยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปเรื่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยความเครียดเราดีขึ้นมากๆเลยนะคะมันก็เลยเป็นสไลด์ต่อไปว่าเราจัดการความเครียดได้ด้วยตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีคนที่มีความเครียดเดินมาหาเราเราก็สามารถที่จะแนะนำและบอกต่อได้ภาพนี้เป็นภาพที่เห็นได้ชัดมากเลยว่าถ้าเรามีเอ่อเหมือนดวงไฟอยู่บนหัวที่มันสว่างจ้าแล้วนั่นหมายความว่าเราเป็นผู้รู้หรือเป็นผู้รอบรู้แล้วอะค่ะถ้ามีคนที่อยากจะสร้างความรอบรู้ด้วยหรืออยากรู้ในเรื่องที่เราแบบทำได้แล้วอะเราก็แนะนำสิ่งดีๆให้เขาเถอะแนะนำสิ่งที่เราค้นหามาให้เขาเถอะเพื่อที่จะให้เขามีแสงสว่างที่บนหัวเนาะเหมือนภาพนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการสร้างความรอบรู้สุขภาพจิตไม่จำเป็นจะต้องสร้างแค่ตัวเองเท่านั้นนะคะก็ต้องสร้างให้กับผู้อื่นด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นวิธีเทคนิคง่ายๆเลยในการสร้างความรอบรู้สุขภาพจิตนะคะง่ายมากมีหกขั้นตอนนะคะทำอย่างไรให้มีพฤติกรรมสุขภาพจิตที่ดีเรามาดูกันเลยค่ะอย่างแรกจัดการสุขภาพจิตตัวเองค่ะจัดการยังไงอย่างแรกเลยนะคะกินหลับขยับกายนะคะทานอาหารเราเป็นยังไงการหลับนอนเราเป็นยังไงนะคะกินอาหารครบห้าหมู่ดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วต่อวันนะคะตีว่าถ้าเกิดว่าเราตื่นขึ้นมาหนึ่งแก้วชั่วโมงละหนึ่งแก้วนะคะโอเคนอนหลับพักผ่อนเพียงพอไหมนะคะเหมาะสมกับวัยตัวเองหรือเปล่านะออกกำลังกายอย่างน้อยสามสิบนาที สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์นะคะใส่ใจและดูแลสุขภาพจิตตัวเองหรือสุขภาพกายตัวเองยามเจ็บป่วยนะคะไม่ใช่ว่าเออป่วยแล้วเออเดี๋ยวมันหายเองอะไรเงี้ยเออก็ไม่ควรนะคะ สอง รู้ตัวตนค้นพบตัวเองค่ะ เรารู้ตัวเองไหมว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนอะไร จุดแข็งคือสิ่งที่เราทำได้ดีค่ะ จุดอ่อนคือสิ่งที่เราควรปรับปรุงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรารู้ตัวตนค้นพบตัวเอง จุดแข็งของเรามันจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าค่ะ แต่ถ้าจุดอ่อนค่อยๆแก้แล้วมันจะดีขึ้นเองนะคะ อ่ะ ข้อที่สามคือเครียดได้คลายเป็นค่ะ จำไว้เลยว่าถ้ามีความเครียดรีบจัดการให้ได้เร็วที่สุดนะต้องรู้ว่าตัวเองเครียดมากไปแล้วนะคะ รู้ว่าเราเครียดเรื่องอะไร อะไรที่ทำให้เราเครียดแล้วก็จัดการนั้นทันทีนะคะ ข้อที่สี่ก็คือสิ่งดีๆมีทุกวันค่ะ จริงๆทุกวันมันไม่ได้เป็นวันที่แย่ๆสำหรับเรา มันจะต้องมีวัน เอ่อ ที่ดีของเราแหละ ในหนึ่งวันจะต้องมีบ้าง มองปัญหาเป็นโอกาสค่ะ แล้วก็พัฒนาตัวเอง ทบทวนตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ หรือไม่เราลองตอนเย็นกลับมาก่อนนอนก็ได้ค่ะ ลองจดบันทึกดูว่าสิ่งที่เราทำได้ดีวันนี้ สิ่งที่เราทำได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและคนอื่น มีอะไรบ้างลองเขียนมานะคะ ลองทบทวนตัวเองดู นั่นคือข้อที่สี่นะคะ ข้อที่ห้าก็คือสมดุลงานสมดุลชีวิต ตอนนี้งานเยอะกันไหมคะ ถ้าเกิดว่างานเยอะปรับให้มันสมดุลค่ะ ระหว่างงานแล้วก็ชีวิตของตัวเอง ชีวิตของครอบครัว ชีวิตของตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลย ต้องสมดุลงานสมดุลชีวิตนะคะ ข้อที่หก ทุกปัญหามีทางออกค่ะ เพราะฉะนั้นการแก้ไขและจัดการปัญหาได้ด้วยตัวเองเนี่ย เอ่อ ถ้าสมมุติว่า เอ่อ เราจัดการได้แล้ว แล้วเฮ้ย มัน มันยังรู้สึกเครียดอยู่ มันยังรู้สึกว่าทางออกมันยังไม่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นเราไปปรึกษาคนอื่นก็ได้ ถึงบอกว่าเราไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้คนเดียวนะคะ เราอยู่กับเพื่อนร่วมโลกหลายหลายคนเลย เพราะฉะนั้น เอ่อ ทางออกอาจจะเป็น เอ่อ อีกคนนึงที่ให้คำปรึกษาเราที่เขามีประสบการณ์ดีๆมาบอกเราก็ได้นะคะเจ็ดนะคะ เอ่อ อารมณ์ดีมีความสุขค่ะ เอ่อ เมื่อเรารู้ตัวว่าเรามีอารมณ์โกรธหรือไม่พอใจ เราก็จะต้องมีการควบคุมตัวเองนิดนึง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามีอารมณ์โกรธนะคะ แล้วเราไม่ได้ระงับเนี่ย แล้วมันจะสามารถทำให้เรามีพฤติกรรมบางอย่างไปแบบทำให้เพื่อนเขารู้สึกแย่ได้ เพราะฉะนั้นการจัดการอารมณ์ของเรานะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ ให้มีอารมณ์ดีคุยกับคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ สิ่งที่ควรทำก็คือจัดการอารมณ์ของตัวเอง พอตัวเองอารมณ์ดีแล้ว เออ เริ่มดีขึ้นแล้ว แล้วก็ค่อยคุยกับเพื่อนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรู้อารมณ์แล้วก็แบบสามารถทำให้ตัวเองแบบเฮ้ยโอเค เหมือนทำให้ตัวเองโอเคก่อน แล้วก็ค่อยไปคุยกับคนอื่นนะคะ โอเค เป็นการควบคุมตัวเองเนาะ จัดการอารมณ์ตัวเองอย่างเหมาะสมนะคะ การจัดการอารมณ์ไม่ใช่การไปตบคนอื่นนะคะ ไม่ได้ค่ะ โอเค ข้อที่ อ่า ข้อที่หกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ เอ่อ ทุกปัญหามีทางออกนั้นก็คือว่าตั้งคำถามก่อนนะคะ ว่าสิ่งเนี้ยเป็นปัญหายังไงนะคะ แล้วสาเหตุของปัญหาคืออะไรนะคะ หลังจากนั้นหาทางเลือกในการแก้ปัญหาค่ะ พอหาทางเลือกเสร็จปุ๊บ เฮ้ย ประเมินปัญหาซิว่า เอ่ ทางเลือกของเราเนี่ยจะเอาจะเอาอะไรจัดการใช่ไหมคะพอหลังจากนั้นพอเราเลือกเสร็จปุ๊บก็เราติดตามผลว่าเฮ้ยสิ่งที่เราหาทางออกเนี่ยมันดีขึ้นไหมนะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อที่หกที่บอกว่าทุกปัญหามีทางออกนะคะลองลองดูนะคะ อ่ะข้อที่แปดค่ะยิ้มเปิดใจฟังได้พูดเป็นค่ะนั่นหมายความว่าเอ่อพบปะพูดคุยกับผู้อื่นเนี่ยยอมรับความเห็นต่างกับผู้อื่นนะคะนั่นหมายความว่าเวลาเพื่อนแสดงความคิดเห็นเราควรที่จะยอมรับแล้วก็พูดคุยกันไม่ให้แบบไม่สร้างความขัดแย้งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมยิ้มค่ะยิ้มแบบนี้ ยิ้มใช่ไหมคะแล้วก็เปิดใจเนาะเปิดใจฟังได้พูดเป็นนะคะฟังให้เยอะนะคะแล้วก็ไตร่ตรองก่อนพูดนะคะอันนี้ก็คือเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นอีกอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ อ่ะข้อที่เก้าแค่ให้ก็สุขใจค่ะนั่นหมายความว่าเอ่อหาโอกาสที่จะให้สิ่งดีๆกับคนอื่นบ้างหาโอกาสที่จะให้สิ่งดีๆกับตัวเองบ้างนะคะในช่วงโควิด สิบเก้า นี้นะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาสค่ะถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราสอดส่องมองหาแล้วว่าคนนี้น่าจะมีปัญหาทางจิตบางอย่างเราแค่เดินไปแล้วก็ถามเขานิดนึงว่าเออเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแค่รับฟังอย่างเข้าใจก็อาจจะช่วยเหลือเขาได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแค่ให้ก็สุขใจค่ะ โอเคข้อที่สิบชื่นชมเสริมกำลังค่ะนั่นหมายความว่าเราถ้าสมมุติว่าเพื่อนใกล้ตัวของเราเนี่ยทำอะไรได้ดีเราชื่นชมเขาชื่นชมในสิ่งที่เขาทำได้ดีมันจะทำให้เขารู้สึกดีมากๆเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อให้กำลังใจผู้อื่นเสมอและให้กำลังใจตัวเราเสมอค่ะเวลาเราทำอะไรได้ดีเฮ้ยวันนี้เราทำได้ดีแล้วนะดีมากๆเลยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออให้กำลังใจตัวเองหรือคนอื่นทำได้ดีเฮ้ยเธอแบบทำได้ดีมากเลยนะอันนี้ชื่นชมมากๆเลยเพราะฉะนั้น การให้กำลังใจคนอื่นเป็นสิ่งที่ สร้างคุณค่าให้กับคนมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนะคะการมีพฤติกรรมสุขภาพจิตดีเนาะโอเค ข้อสิบเอ็ดค่ะพลังใจใกล้ตัวค่ะ พลังใจใกล้ตัวบางคนบอกว่าอืมฉันอยู่กับการนั่งสมาธิการไหว้พระทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้นหรือเอ่อการมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอาจจะมีพ่อแม่อาจจะมีคนในครอบครัวในการแบบสร้างกำลังใจให้เราเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ถ้าบางคนเป็นพ่อเป็นแม่แล้วเรามีลูกคอยให้กำลังใจเนาะบางคนอาจจะยังไม่มีลูกเราก็มีพ่อแม่คอยให้กำลังใจของเราเพราะฉะนั้นหาพลังใจใกล้ตัวนะคะ ความสามารถในการเข้าถึงข้อมูลและแหล่งบริการสุขภาพจิตค่ะจำไว้เลยว่าโรคทางใจรู้เร็วรักษาได้นะคะรู้ว่าตัวเองหรือคนใกล้ชิดเริ่มมีปัญหาทางใจแล้วเออเช่นเครียดนอนไม่หลับรู้สึกเบื่อหน่ายอะค่ะอืมถ้าเกิดว่าเรารู้เร็วเรารักษาได้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยอาการมันรุนแรงมันผิดปกติอาการของเพื่อนก็รุนแรงแล้วก็มีสิ่งผิดปกติให้ไปพบจิตแพทย์นะคะอันนี้แนะนำนะคะโอเค เพื่อนใจใกล้ตัวค่ะ เราสามารถที่จะขอคำปรึกษาแล้วก็ตรวจรักษาสุขภาพใจจากโรงพยาบาลใกล้บ้านได้ เช่น พี่ๆรพสตนะคะ ก็สามารถช่วยเหลือเราเบื้องต้นได้ ถ้าสมมติว่าอาการรุนแรงเดี๋ยวพี่เขาก็จะส่งต่อไปกับโรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้นนะคะ โอเค อ่ะจบแล้วค่ะ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลยนะคะ ที่จะเสริมสร้างความรอบรู้สุขภาพจิต แล้วก็พฤติกรรมสุขภาพจิตที่พึงประสงค์ได้ เพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าถ้าเกิดพี่ๆดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้และมีเทคนิคง่ายๆนะคะทำได้ด้วยตัวเองเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆที่ทุกคน นั่งฟังกันเนาะแล้วก็ขอให้ไปปฏิบัตินะคะ มันดีจริงๆ ถ้าสมมุติว่าเรามีความรอบรู้สุขภาพจิตในเรื่องนั้นๆแล้วเนี่ยทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็พฤติกรรมสุขภาพจิตที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้น้องชีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ